สวัสดีจากเท็กซัสอเมริกาค่ะ วันนี้ว่าจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศงานวันเกิดของคนไทยแล้วก็เป็นคนใต้ด้วยค่ะ
ไปกันค่ะ เดี๋ยวว่าจะพาไปงานวันเกิดพี่คนไทยนะคะ เป็นคนใต้จากจังหวัดสุราษฎร์ค่ะ แกมาอยู่นี่นานแล้วก็มาเปิดร้านอาหารไทย แกมีร้านอาหารหลายหลายสาขานะคะ มีทั้งอาหารไทย มีราเมงแล้วก็มีอาหารฝรั่งค่ะ เดี๋ยวว่าจะพาไปเลยว่างานวันเกิดเขาจัดเป็นผือนะคะ เดี๋ยวขับรถไปพร้อมกันเลยค่ะ แล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปในงานกันนะคะทุกคน วันนี้อากาศหนาวมากเลยค่ะเราก็เลยต้องใส่บูทนะคะ ค่ะ ต่างหูซื้อจาก SHEIN นะคะ นี่ ชุดนี้ซื้อจากที่ไหนเราจำไม่ได้ แจ็คเก็ตนี้ซื้อจาก SHEIN ตอนอยู่ไทยนะคะ เกือบ 10 ปีแล้วค่ะ กระเป๋านี่ <laughs> Daddy ซื้อให้ตอนคริสต์มาสปีแรกเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะคะ นาฬิกานี่ CK จากเมืองไทยประมาณ 10 ปีแล้วยังใส่ได้อยู่เลย เปลี่ยนถ่านแค่รอบเดียวค่ะ นี่นะคะ งานก็จะจัดตรงนี้นะ สวยไม่สวยไม่รู้ค่ะ แต่ออกจากบ้านสามีบอกว่า you look nice จังหวะ <laughs> งามร้อยร้อยนะคะ วันนี้ทรงผมก็จะแบบทำแบบแกล้งๆ เหมือนแบบทรงไม่ได้ตั้งใจอะไร แกล้งๆ นะคะ ทุกคนเออ ไปไปไป นี่นะคะงาน
งานเริ่มบ่าย 2เป็นต้นไปค่ะ แววมาถึงประมาณบ่าย 2:15 โอ้โห คนเต็มแล้วค่ะ งานที่จัดก็จะเป็นร้านของพี่ออนเองเลยนะคะ ก็ในงานก็คือจัดออกมาสวยงาม แล้วก็อบอุ่นมากๆ สไตล์แบบนั่งจิบชาเบาๆค่ะ เป็นแบบ tea party นะคะ พวกชุดชามช้อนอะไรก็คือดีงามมากเลยค่ะ แล้วก็บรรยากาศอบอุ่นด้วยค่ะ มาถึงนะคะ พนักงานน้องก็ถามเครื่องดื่ม เครื่องดื่มก็มีชาเขียวค่ะ มีชาไทย แล้วก็มีพวกน้ำผลไม้แอลกอฮอล์อะไรด้วย มางานนี้ว่าไม่รู้จักใครเลยนอกจากเจ้าของงานค่ะ แต่ว่าโชคดีมากเดินมาถึงก็คือเจอกลุ่มพี่คนไทยค่ะนั่งอยู่แล้วก็เป็นคนที่ว่ารู้จักที่เจอกันเวลามีงานวัดอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็จะเจอคนไทยแต่ตามวัดต่างๆ วันนี้ Daddy ช่วยเลี้ยงน้องเจคอบนะคะ เพราะว่างานเลี้ยงนี้เป็นงานสำหรับผู้ใหญ่ก็ไม่ค่อยสะดวกที่จะพาเด็กมาด้วยค่ะ แล้วก็แม่อยากให้เจคอบเนี่ยได้ใช้เวลาส่วนตัวกับ Daddy โดยที่ไม่มีแม่บ้างจะได้สนิทกับ Daddy มากๆ
Ready? We have sushis over there.
ใส่พริกจริง
นะคะ บอกเลยว่างานนี้อาหารเยอะมากๆ ต่อให้เป็นชิ้นเล็กก็กินอิ่มอะค่ะ ไม่เสียชื่อเจ้าของร้าน มีทั้งข้าวผัดทาโกยากิค่ะ มีผัดไทย ผัดไทยนี่อร่อยมาก มีผลไม้ต่างๆด้วยค่ะ องุ่น แตงโม ส้ม อาหารในงานที่อร่อยที่สุดว่ายกให้เป็น The best เลยก็คือแกงเขียวหวานเนื้อเสิร์ฟพร้อมโรตีค่ะ คือทั้งหอมเนื้อนุ่มแบบเกินคำบรรยาย
อร่อย แกงเขียวหวานเนื้อ รสชาติแบบมุสลิมทำเลยอ่ะ
ตั้งแต่มาถึงกินไม่หยุดที่ค่ะ ก็ต่อด้วยขนมเปานะคะ หรือว่าซาลาเปานะคะ ภาษาใต้เรียกขนมเปาก็จะเป็นไส้ครีมกับสีเขียวใบเตยหอมมาก ในงานก็มีกิจกรรมนะคะ เดินแฟชั่นโชว์ประกวดชุดที่แต่งมาด้วยค่ะ ก็ไปดูกันค่ะว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
Be friendly. Yeah. 안녕하세요. International.
รางวัลที่หนึ่งก็จะได้คู่สามีภรรยานะคะ แล้วก็รางวัลที่สองได้เป็นชุดเกาหลี แล้วก็รางวัลที่สามได้เป็นพี่คนไทยที่ใส่ชุดสีม่วงค่ะ ก็มากินกันต่อค่ะ นี่ก็มีขนมชั้นด้วยค่ะ แล้วก็มาร้องเพลงสุขสันต์วันเกิดกัน
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Thank you everyone so much for coming today.
Don't cry.
I'm so happy. <laughs> I lost my shoes this morning. And my husband found it.
Whoa!
Like Cinderella.
Yes, still my lucky day. <laughs> Thank you everyone. Thank you so much. Thank you.
Happy birthday.